คนสวยให้คะแนนความสวยตัวเองถ้าเต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
สวัสดีค่ะ
โมอามินาพินิจค่ะ
ครับ ผมว่านธนกฤษครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะโบนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญค่ะ
คนสวยให้คะแนนความสวยตัวเองถ้าเต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
ให้9แล้วกัน รู้สึกว่าสวยแต่ว่ายังโบ๊ะบ๊ะอยู่นิดนึง
8เพราะว่า อีก2เลขยังไม่ค่อยมั่นเผื่อคนอื่นเขามองเราแบบมันไม่เต็ม10ไง
สอง
สองไปเลย
ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองค่ะ
ให้สัก7ละกันก็ยังสวยอยู่บ้าง
11 ครับ มันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ชอบใจในตัวเองครับ
ศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตคืออะไร
ของโมคือจมูกปลายจมูกตรงนี้แต่ว่าไม่ได้ทำทางดัง
จมูกเหมือนกันค่ะ
ใช่จมูก
ทำจมูกที่ THE KLINIQUE ค่ะ ชีวิตเปลี่ยนไปรู้สึกว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้นเพราะว่าไม่ต้องมานั่งแต่งหน้า
จมูกค่ะทำจมูกก่อนเลย เปลี่ยนไปเยอะอยู่นะคะ ก็คือสวยขึ้นระดับหนึ่ง
ทำให้ตาที่มันดูอ่อนแรงเนี่ย สดชื่นขึ้นนะครับ ก็ยกมันขึ้นไป อายุที่เกิดขึ้นครับ ปีนี้ 39 ขวบ ก็เลยต้องซ่อมแซมอะไรกันเล็กน้อยครับ